ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่เซอร์ไพรส์ปล่อยเพลงใหม่ไม่ให้แฟนๆได้ตั้งตัวก็คือจินยองนั่นเองที่กำลังมีผลงานซีรีส์ The Devil Judge อยู่นะคะแล้วก็อยู่ๆค่ะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่แจ็คสันปล่อยเพลงใหม่เขาก็ประกาศปล่อยซิงเกิลเพลง Dive ค่ะแทร็กฟังสบายที่มีเนื้อหาสะท้อนความจริงในชีวิตที่ไม่ต่างจากท้องทะเลที่ไม่เคยหยุดนิ่งเพื่อส่งกำลังใจให้แฟนๆในช่วงเวลาที่ไวรัสอันตรายยังคงระบาดไม่หยุด เพลงนี้นะคะคว้าแชมป์ iTunes ใน 27 ชาติทั่วโลกค่ะแล้วก็ส่ง #Dive with Jin Young ครองเทรนด์อย่างร้อนแรงอีกด้วยล่ะค่ะ แหมตอนนี้หายคิดถึงเลยได้เห็นทั้งหน้าได้ฟังทั้งเสียงปลื้ม
<laughs> ดูมีความสุขนะฮะ
ตลอดดิฉันแบบว่า
<laughs> เออ
แฟนเกาหลีติ่ง
จ้านะครับ